สาธุ สาธุ
นี่ก็ลงท่านน้ำปานาลงที่สองพี่น้องห่างกันประมาณสองร้อยเมตร เอานั่งไห้พรซะก่อน เออไห้พรที่เก่าหันละ บ่ไห้บ่แล้ว
Blessing.
พอแล้ว ลูกเอาบรรยากาศ พูดไม่อยู่ มาอยู่แล้วโจกมาพร้อม
สรุปน้ำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
น้ำอะไรครับ
ฮะ เนาะเนาะ โอเค เออ ลุกไปเอาบรรยากาศดิ
ฮะ
ลุกไปเอาบรรยากาศมา สันสันวัดแก้วสัน เอาเลย เป่าอยู่เนาะ
මේකක් දාන්න බෑ. කෝප්ප ටිකක් තියෙනවා.
เอาบรรยากาศ สนปนะ เดินสนปนะนะช่วงนี้ เดินเยี่ยมบ้าน Blessing blessing อ่ะ
මේ පැත්තට වඳින්න කියලා කියන්නේ. මේ පැත්තට වඳින්න කියලා කියන්නේ. මෙහෙට වඳින්න මහත්තයෝ.
เออ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ โอ้ อีกบ้านหนึ่งรอต่อไปนะ <laughs> อีกบ้านหนึ่งรอ
ต้องมีอีกอะ อะไรวะ
ถ่ายสดเยอะ ถ่ายทอดสดให้
มีใครสนใจปะ
เยอะเลย ชาวพุทธไทยสนใจอยู่แล้ว นะศรัทธาขนาดนี้ น่าจะฉันน้ำมีประมาณสักสามสี่บ้านนะ <laughs> โลขึ้น เบาหวานขึ้นเลย เบาหวานขึ้น โอ้ บรรยากาศ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ <laughs> เห็นรถถังอะไม่เห็นรถถังเขาจอดอยู่ นะ
ไม่อะ
ตามแยกจะมีพระพุทธรูปนะ สวยงาม มีพระพุทธรูปหมดนะฮะตามแยก
อย่าอย่าให้ไปเจอที่แหลมนะ จับขังห้องน้ำมันเจ็บเลย
<laughs> จะทำจัดทำโครงการซะ บรรยากาศยามเย็น ที่นี่ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะ <coughs> สิบเจ็ดนาฬิกา นำบรรยากาศ ยามเย็น มาให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาบุญ กับศรัทธา ญาติโยมญาติธรรม เราเหมือนเดินมาเจอลูกเจอหลานเจอพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำอยู่ผาใหญ่เนาะ เด็กๆก็โอ้เป็นมิตรสาธุสาธุสาธุ เข้ามานวดเกือบหลับ <laughs> เด็กนวดซะเกือบหลับเลย ตอนสอนหลายคนบุญแมน ยัง มองไปข้างหน้านี่ยังมีดักรออีกหลายกลุ่มนะ กว่าจะถึงวัด อย่าเพิ่งท้อ ในการฉันน้ำหวานให้เขา อย่าเพิ่งท้อนะอาจารย์ เราต้องฉันน้ำหวานเขาอีกเยอะ สาธุสาธุ
කොළඹ ඇතුල් කෝට්ටේ සුනිත්‍රාරාම විහාරයෙන් ආරම්භ කරන්නට යෙදුණ උතුම් වූ අධිෂ්ඨාන පාදචාරිකාව දින හතක් පුරාවට සාර්ථකව නිමා කරමින් ඓතිහාසික දළදා හාමුදුරුවෝ වැඳ පුදාගෙන ආශිර්වාද ලබාගෙන ඓතිහාසික රජරට පුරවරයේ උතුම් වූ මහා ස්තූපය රුවන්වැලි මහා සෑය අභියසට වැඩම කරවන පින්බර අවස්ථාවයි. අප ප්‍රදේශවාසී ජනතාවට සදහැසිතින් ආරාධනා කරනවා රටකින් දකින්නට ලැබෙන උතුම් වූ දුර්ලභ දසුනක් උතුම් වූ පින්කමක් වූ ඔබේ දෑසින් දැක ඔබේ දෑසින් අනුමෝදන් වේ මේ උතුම් වූ අධිෂ්ඨාන පාරමිතා කුසලය ඔබට අනුමෝදන් වන ලෙස අප ඔබට ශාසනාලයෙන් යුතුව ආරාධනා කරන්නෙමු. මහා ගිනියම්වක් වූ බිඳ දරාගෙන කායික මානසික වේදනාවන් බිඳ දරාගෙන
อาจารย์วิระจะขึ้นเลย โอ้มีอะไรอยู่บนเขาแทงน้ำ
පූජා කරන්නට
โอ้
දෑත නළලත තබා වැඩ උන්වහන්සේලාගේ ආශිර්වාදය ලබන්නට ඔබට පුළුවන්කම තිබෙනවා. මේ උතුම් වූ දුර්ලභ අවස්ථාව මග නොහැර ගනිමින්
สาธุสาธุ
එන්න මගට පසට වාඩි වෙලා අධිෂ්ඨාන පාදචාරිකාවට ශක්තියක් වෙන්න
වඳින්න වඳින්න. වඳින්න. වන්දනා කරන්න වන්දනා කරන්න.
ආශිර්වාදයක් වෙන්න අද ඔබට විශාසනාදරයෙන් යුතුව
สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ
සිහිපත් කරන්නෙමු.
สาธุสาธุสาธุฟังโยมไหมโอ้ไม่เข้าใจ
จะว่าแทงน้ำใหญ่แค่ไหนอะ
โอ้มองไกลขนาดนี้ยังใหญ่
นี่ก็เป็นทุ่งนาเขียวขจี ข้าว โอ้ จากลากันด้วย
มาโมทนาบุญด้วยกันเด้อ ใกล้จะถึงที่พักแล้วละประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง ตอนนี้สบายสบาย ทานน้ำจนเท้าบวม บวมหมดแล้ว
เท้าบวม <laughs> โดน โดนน้ำหวานก็ไปเท้าบวมนะอ่ะโมทนาสาธุญาติโยมที่ติดตามรับชมและรับฟัง ที่ร่วมเดินทางมากับเรา ทางช่องทางออนไลน์ ผ่านทาง Facebook YouTube หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆก็ดี วันนี้ก็ จากลากันไป บรรยากาศเย็นๆ ที่ ศรีลังกานี้ห้าโมงเย็นนะ สิบเจ็ดนาฬิกา ทางเมืองไทยน่าจะเป็นทุ่มแล้ว สู้ต่อไปนะ สู้เขา เดินทะลุศรัทธาโยม <laughs> ศรัทธาญาติโยม อนุโมทนาบุญญาติโยมที่ร่วม จาริกธุดงค์ธรรมยาตรา เพื่อสันติภาพ เพื่อความสัมพันธไมตรีไทยศรีลังกา แปดแผ่นดิน พบกัน See you next time.